เรียกว่าเป็นเรื่องราวดราม่าสุดเดือดแฉยับขุดสนั่นยืดเยื้อมานานมากค่ะสำหรับคู่สามีภรรยาหนิงปณิตาและจินจรินที่ถูกปล่อยภาพแฉว่าจินนั้นอยู่กับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาจนนำมาสู่การหย่าร้างล่าสุดพี่ใหญ่อย่างเป๊กสัณชัยไม่ขอปล่อยผ่านเรียกจินไปตบสั่งสอนก่อนจะถามให้รู้ชัดๆกันไปเลยว่าจะคืนดีกับหนิงไหมหากพูดถึงเรื่องราวของหนิงปณิตากับสามีจินจรินถือเป็นเรื่องราวใหญ่โตมาก่อนหน้านี้เมื่อหนิงกับจินถูกจับตามองว่าขาเตียงหักหรือเปล่าหลังมีการแชร์ภาพว่อนโลกโซเชียลของจินกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่ภรรยาหนิงอยู่ด้วยกันที่สนามบินพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้คือมือที่3หรือไม่ทำเอาหนิงสุดทนต่อเรื่องราวต่างๆแล้วออกมาเปิดใจครั้งแรกเตรียมหย่าร้างกับสามีจินและลดสถานะเหลือเพียงพ่อกับแม่ที่ดีให้ลูกสาวน้องนิรินเท่านั้นและจะเดินหน้าฟ้องมือที่3ที่ทำครอบครัวพังจนล่าสุดเป๊กสัณชัยพาสีภรรยาคนเก่งธัญญาธัญเรศและน้องรักจินจรินสามีของหนิงรวมถึงเอมมี่กลิ่นประทุมน้องเลิฟมาเที่ยวด้วยกันงานนี้เอมมี่เปิดประเด็นถามจินแบบตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับปัญหาชีวิตคู่กับหนิงท่ามกลางข่าวลือมือที่3จนนำไปสู่การต้องหย่าร้างด้านจินก็ออกมาเปิดใจครั้งแรกว่ายอมรับตัวเองทำตัวไม่ดีเรียกว่าไม่มีสติได้เลยซึ่ง 11 ปีที่แต่งงานกับภรรยาหนิงนั้นจินเห็นแก่ตัวในการที่ตัวเองเลิกกับหนิงแล้วเราไม่ควรไปมีคนอื่นซึ่งจินรู้สึกผิดมากและผิดกับหลายคนไอตอนที่มันวูบไปมันไม่มีอะไรหรอกแต่ตอนมันผ่านไปแป๊บหนึ่งมันคิดได้หมดเลยและทุกอย่างมันก็จบหมดเพราะความหลงระเริงอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเรื่องนี้มันผิดที่จินไม่ได้ผิดที่ผู้หญิงจินเป็นคนผิดและต้องรับผิดชอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยตอนนี้จินทำได้เพียงกลับมาดูแลลูกให้ดีและเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดทุกคนทุกหมดไม่ใช่แค่จินเท่านั้นแม้แต่หนิงเขาก็ทุกข์เหมือนกันและทุกข์หนักกว่าจินอีกมันเหมือนเป็นช่วงเวลาอะไรก็ไม่รู้พอเรากลับมาตั้งสติได้จึงจัดการชีวิตใหม่และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลลูกจากนั้นเป๊กสัณชัยพี่ชายที่จินเคารพมากได้เล่าต่อว่าตัวเองไม่ได้พูดอะไรกับจินเลยแต่เรียกมาตบซึ่งตบครั้งนี้อาจจะเหมือนเป็นการกระทำรุนแรงหน่อยแต่มันเป็นการเตือนสติให้น้องมันกลับมาคิดให้ได้นิดนึงเพราะถ้าเป๊กไม่รักก็คงจะไม่ยุ่งเลยซึ่งตัวเองรักนิรินลูกสาวของหนิงและจินมากแล้วก็รักหนิงเป็นเสมือนน้องสาวจึงตัดสินใจตบและพูดกับจินเป็นครั้งแรกแต่จินก็ไม่ฟังพอครั้งที่2จึงให้พี่กบทรงสิทธิ์เป็นคนพูดแต่จินก็ไม่ฟังอีกจนกระทั่งมารอบที่3จึงไม่พูดแล้วปล่อยให้จินเป็นแบบที่ไม่ถูกต้องและให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองส่วนโอกาสจะกลับมาคืนดีและเป็นครอบครัวเหมือนเดิมกับหนิงไหมนั้นด้านจินเปิดเผยว่าตอนนี้เป็นพ่อแม่ของลูกที่ดีต่อกันดีกว่า ถ้าเวลาผ่านไประยะหนึ่งมันก็มีโอกาส ซึ่งอนาคตจินไม่รู้ แต่พอหนิงเลิกกับจินเขาสวยขึ้นมากเลย และยินดีถ้าหนิงเจอคนใหม่ที่ดีกว่าจิน เพราะตัวเองรักหนิงในฐานะแม่ของลูก เพราะเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ซึ่งที่ผ่านมาจินไม่เคยดูโซเชียลที่เข้ามาด่าเลย และไม่เคยสนด้วย ถ้าเป็นเรื่องสามีภรรยาจินยอมรับว่าผิดพลั้งไปแล้วและมันจบไปแล้ว แต่เราทั้งคู่ยังเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก และเป็นเพื่อนที่ดี คุยเรื่องลูกกันได้ตลอด และสิ่งสำคัญในตอนนี้คือลูกสาวน้องนิรินที่เราทั้งคู่ต้องให้ความรักกับลูกเหมือนเดิม พร้อมกันนี้จินก็หันไปจุ๊บแก้มพี่เป๊กฟอดใหญ่ และยังยกมือไหว้ขอบคุณพี่เป๊กที่สั่งสอนและไม่เคยทิ้งเลย แม้ว่าพี่เป๊กอาจจะโกรธจินบ้าง เรียกมาด่า ตบ สั่งสอน แต่พี่เป๊กก็ยังรักและหวังดีต่อน้องคนนี้เสมอมา เรียกว่าจินออกมาเคลียร์ชัดเปิดใจเป็นครั้งแรกแล้วว่า สถานะตอนนี้ของจินกับหนิงนั้นได้จบความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาไปแล้ว แต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ส่วนในอนาคตจะกลับมาคืนดีกันไหมยังตอบไม่ได้ขอให้เป็นเรื่องของอนาคต ว่าแต่ว่าถ้าพี่เป๊กสัณชัยจะโกรธหรือจะตักเตือนอะไรแอด direct หรือว่าโทรมาก็พอนะ ไม่ต้องตบสั่งสอน
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ